สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Sri Jittra สองสาม Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยในคลิป Random สุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาค่ะ การอ่านไพ่ของเราจะเป็นแบบ General Reading นะคะ เป็นพลังงานทั่วไป ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือสามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ระหว่างคุณและเขาค่ะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่หมอลงนะคะสำหรับลูกดวงเก่าๆ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยที่ยังติดตามกันอย่างเหนียวแน่น ขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์พลังบวกนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ nokky สี่เจ็ดสี่ นะคะ N O K K Y สี่เจ็ดสี่ นะคะ แม่หมอตอบเองทุกแชทแล้วก็มีหลายแพ็กเกจให้คุณเลือกค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูจากพลังงานธาตุแล้วก็ ราศีนะคะ ระหว่างคุณและเขานะคะ วันนี้แม่หมอเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่ามี อาการจามหรือไอ นะคะ แทรกระหว่างที่ อ่านคลิปก็ต้องขออภัยไปล่วงหน้าด้วยนะคะ แต่หวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูจากธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขาค่ะ ใบแรกเลยนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่เดวิลนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นพลังงานของเอ่อชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ Ace of Pentacles นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันค่ะ นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ แล้วก็นะคะไพ่ Ace of Swords ค่ะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะคะ หรือต่อให้ไม่ใช่ธาตุแล้วก็ราศีที่แม่หมอกล่าวมาก็สามารถดูได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่านี่เป็นเพียงการอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยว วันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่ไพ่ทาโร่นะคะ อ่า มันเหมือนกับแม่หมอไม่รู้ว่าจะเอาหัวข้ออะไรมานะคะ ก็เลยจะขอใช้ ไพ่ในการเลือกหัวข้อหรือว่า เป็นชื่อหัวข้อก็แล้วกันนะคะ มาดูว่าไพ่จะ อยากให้คุณนะคะที่มาดูนะคะ หลายๆท่านที่มาดู รับรู้ถึงสิ่งใดนะคะ ระหว่างคุณและเขานะ ซึ่งก็จะเป็นการกำหนดหัวข้อนั่นเองนะคะ อุ๊บ ไพ่หล่นนะคะ เอาละค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ มาดูกันค่ะ จากใบแรกเลย ขึ้นมาเป็นไพ่เดทนะคะ ไพ่เดทอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของแม่หมอนะคะ นั่นแปลว่าอาจจะมีใครบางคนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสามใบนะ Wheel of Fortune ค่ะ วันเวลาเปลี่ยนเวียนไปนะคะ ก็ดึงคนเก่าๆเข้ามานะคะ Judgment ค่ะ อืม เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่สามใบนี้ แม่หมอมีความรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะรอคอยหรือไม่ได้รอคอยคนรักเก่าก็ตาม แต่ว่าจะมีใครบางคนที่หายไปนานนะคะ เขาจะย้อนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ นี่คือหัวข้อในวันนี้นะคะ ใครบางคนที่หายไปนานจะกลับย้อน อาจะย้อนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แม่หมอก็จะขอเปิดไพ่ตามนี้เลยตามหัวข้อที่ไพ่ใบ้ออกมานะคะนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะ ว่าพลังงานระหว่างคุณและเขาเป็นยังไงบ้างในอดีตที่ผ่านมานะคะ ทำไมเขาหายไปนานแต่เขาจะย้อนกลับมาในชีวิตของคุณล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มาดูเลยค่ะ ใบแรกคุณและเขาเป็นยังไงในอดีตที่ผ่านมา สองไม้เท้าค่ะ ไพ่ของรักออนไลน์เดทออนไลน์ก็ได้ หรือการรอคอยหรือ long distance relationship นะคะ สิบถ้วยค่ะ ไพ่ของคนที่อาจจะมีครอบครัวแล้ว ไพ่ของคนที่มี commitment แล้วนะคะ ความสุขค่ะ ความเติมเต็มนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัว หกเหรียญค่ะ การช่วยเหลือนะคะ หรือการอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ในกรณีนี้นะ สามดาบค่ะ เรื่องราวที่ทำให้เจ็บแล้วก็เสียใจอาจจะเป็นเรื่องราวรักสามเศร้าเราสามคนก็ได้นะคะ เจ็ดเหรียญค่ะนะคะ การลงทุนในความสัมพันธ์นะคะ การเฝ้าดูการรอนะผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นหรืออะไรสักอย่างนะคะ สี่ดาบค่ะ มีการหยุดนะคะ การหยุดนิ่งในความสัมพันธ์ การ take a break นะคะนะ ในความสัมพันธ์ เจ็ดถ้วยค่ะ อาจจะมีคนหลายคนในความสัมพันธ์ หรือใครบางคนอาจจะคุยหลายคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ หรือเจ็ดถ้วยอาจจะแปลว่าความฝันความหวังก็ได้ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของคนที่นอนอยู่ และไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ มันอาจจะแปลว่าการฝันถึงใครสักคนก็ได้ นอนแล้วฝันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เก้าดาบค่ะ ความเครียดนะคะ ความสับสนในใจ ความคิดมากนะคะ นอนไม่หลับนะคะ ความบางท่านบางคนมีภาวะซึมเศร้าได้นะคะ ถ้าเป็นไพ่เก้าดาบนะ Judgment ค่ะ Judgment เป็นไพ่ของการพิพากษา หรือว่าเป็นไพ่ของคนเก่ากลับมาได้นะคะ นะ หรือเป็นมันเหมือนกับว่าปลุกคนที่ตายไปแล้วให้ฟื้นคืนมาใหม่ก็ได้นะคะ หกถ้วยเนี่ย Judgment กับหกถ้วยนะคะ มันเหมือนกับว่าจะมีใครกลับเข้ามาในชีวิตคุณจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อืม ในอดีตเขาบอกว่าคนคนนี้เป็นคนเก่าของคุณน่ะ คนที่เคยเลิกราตัดจบกันไปนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ได้นะคะ มีบางคนในที่นี้อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีครอบครัวมันก็อาจจะแปลว่า เขาอาจจะคบใครมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่มีครอบครัว ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีใคร อาจจะแปลว่าเขาคบมากกว่าหนึ่งคน เขาอาจจะคบกับคุณแล้วก็มีอีกคนคนหนึ่งนะคะ มันก็เลยทำให้ความรักของคุณและเขาเนี่ยไปต่อกันไม่ได้นะคะ อืม มันในหน้าไพ่นี้มันมีความรู้สึกว่าคุณลงทุนลงแรงไปกับเขามากๆเลย สำหรับคนคนนี้นะคะ คุณให้เวลาให้ความรู้สึกหรือให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคนคนนี้ แล้วก็คุณเสียใจมากเลยนะคะ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เพราะคุณคิดว่าคุณจะจริงจังนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณและเขาจริงจังกัน แต่มันกลายเป็นว่ามีแค่คุณเท่านั้นที่คิดไปเองนะคะ เขาโกหกคุณนะนะคะ คุณรักแล้วก็ทุ่มเทให้เขามากนะคะ คนคนนี้ แต่เขากลับทำร้ายจิตใจคุณด้วยการไปมีคนอื่นหรือนะคะคบซ้อน มันทำให้คุณและเขาตัดจบเลิกลากันไป บางท่านบางคนอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันน่ะ แต่อาจจะเหมือนแค่ต่างฝ่ายต่างเงียบไปเหมือนกับว่าคุณรู้ คุณรู้ทรายอะไรบางอย่าง คุณรู้บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น คุณอาจจะไม่อยากถามเขา อาจจะไม่อยากไปละลาบละล้วงหรือไปล้ำเส้นเขา คุณก็เลยเงียบไปนะคะ แล้วบางท่านบางคนอาจจะมีคอนฟลิกต์กันบ้างเล็กน้อยก็ได้นะคะ แต่ในท้ายที่สุดก็คือหันหลังเดินจากกันไปนั่นเองนะคะ ทั้งๆที่ยังรักอยู่ มันก็เหมือนกับว่าเขาเองก็ยังรักคุณอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความเจ้าชู้นะคะ มันก็ทำให้เขาเหมือนกับแบบว่าเผลอไปคุยกับคนอื่นด้วยนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าจากหน้าไพ่นะ คุณและเขาเนี่ยห่างหายกันไปนานมากๆ บางท่านบางคนเนี่ยเป็นปีสองปี บางคนยาวนานมากกว่า สี่ห้า ปีขึ้นไปอีกนะคะ แต่โชคชะตาเจ้ากรรม มันก็เหมือนเล่นตลกนะคะ วันดีคืนดี แอคเคาท์ของคุณอาจจะนะคะ เด้งขึ้นมาที่หน้าฟีดของเขานะคะ หรือวันดีคืนดีคนคนนี้นอนฝันถึงคุณ มันเหมือนกับทำให้เขาได้รู้ว่าจิตใต้สำนึกของเขาจริงๆแล้วยังมีคุณอยู่แล้วก็ยังรักคุณอยู่ ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากเลยนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวเขาเองอาจจะไม่ได้มีใครด้วยนะคะ ตัวเขาเองอาจจะเอ่อเหมือนโสดอยู่อะไรแบบนี้นะคะ แล้ววันดีคืนดีเขาก็ฝันถึงคุณวันดีคืนดีนะคะ แอคเคาท์ของคุณก็เด้งมาที่หน้า wall ของเขาหรือหน้า เอ่อ หน้าฟีดของของเขาอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้หวนกลับไปคิดถึงอดีตที่ผ่านมา ได้หวนกลับไปนึกถึงความดีหรือเรื่องดีๆที่คุณและเขาเคยมีด้วยกันนะคะ มันก็เลยทำให้เขาเหมือนมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะตามหาคุณ เขาอยากจะขอโอกาสนะคะ มาคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะนะ มันอาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ได้นะคะนะ จริงๆคนเราบางทีมันก็ไม่มีอะไรมากอะ บางทีอยู่ดีๆแบบ อยู่ดีๆคิดถึงคนคนนี้ขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะ มันก็สามารถที่จะเป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ความรู้สึกของคุณ หลังจากที่คุณและเขาเลิกรากันไปนะคะ ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างนะ ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เลิกราตัดจบกันไป High Priestess นะคะ คุณได้เรียนรู้นะคะ สิ่งต่างๆ ได้เรียนรู้ชีวิตนะคะ ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้เข้าใจสิ่งต่างๆในชีวิตอย่างมากมาย นะคะ เหมือนคุณได้ตื่นรู้ในความสัมพันธ์ ตื่นรู้ในจิตวิญญาณของคุณนะคะ ว่านะสิ่งต่างๆมันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ ตอนนี้คุณได้เข้าใจชีวิต แล้วก็เหมือนเติบโตทั้งอายุ แล้วก็ทั้งวุฒิภาวะนะคะ ถามว่าคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองไหมในเวลานี้ คุณก็มีความสุข คุณบางท่านบางคนอาจจะยังโสดอยู่เลยนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้คุยกับใคร ไม่มีใครคุณอาจจะไม่ได้สนใจใครก็ได้นะคะ แต่ถามว่าคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองไหม มีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวด้วยนะ อย่างที่บอกว่าคุณเติบโตแล้วในตอนนี้นะคะ คุณไม่ใช่เด็กคนเดิม คุณไม่ใช่คนคนเดิมที่ยังเจ็บปวดกับความรักอยู่อีกต่อไป คุณเป็นราชินีไม้เท้า มีความครบสมบูรณ์ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความคิด วุฒิภาวะ วัยวุฒิ คุณวุฒิ หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ คุณสามารถบริหารจัดการความรู้สึกของคุณได้ดี แต่ถ้าถามว่าคุณยังคิดถึงหรือนึกถึงคนเก่าๆ หรือเรื่องราวความรักเก่าๆที่มันจากไปแล้วไหม ก็ยังมีคิดถึงอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าคุณเองไม่ได้มีใครเลยนะคะ ไม่ได้มีใครที่มาแบบสร้างความทรงจำใหม่ๆให้กับคุณ หรือสร้างสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันใหม่ๆให้กับคุณ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะยังคิดถึงคนคนนี้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่มันเป็นเพียงความคิดถึงที่อยู่ในใจ ไม่ได้แสดงออกไป หรือไม่ได้บอกให้ใครรู้ หรือไม่ได้อยากที่จะบอกให้เขารู้อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนเก็บไว้ในใจคนเดียวนะคะ นี่คือความรู้สึกของคุณนะคะ ในปัจจุบันนี้ แล้วก็พลังงานของคุณนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รักตัวเองเป็นแล้วนะคะ ในตอนนี้นะ Justice ค่ะ คุณ เขาเรียกว่า ให้ความยุติธรรมกับตัวเอง ถ้าเกิดว่าใครที่จะเข้ามาเอาเปรียบคุณ คุณไม่เอาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านของความรักความสัมพันธ์ หรือเป็นในด้านความสัมพันธ์อื่นๆนะคะ ฉันเพื่อน ฉันพี่น้อง หรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะเข้ามาเอาเปรียบคุณ คุณรู้ทัน แต่คุณก็เก็บไว้ในใจ แล้วคุณก็จะพยายามไม่ให้ใครมาเอาเปรียบคุณได้นะคะ นะ นี่คือการตื่นรู้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ พลังงานเขาในเวลานี้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานของเขาในเวลานี้เขาเป็นยังไงบ้าง เก้าไม้เท้าค่ะ Hermit ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะผ่านอะไรมาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างที่จะผ่านประสบการณ์ในชีวิตมา มากพอๆกับคุณแหละ หลังจากที่เขาและคุณไม่ได้ติดต่อกัน เขาก็คงไปเจอเหตุการณ์อะไรมากมาย ที่มันทำให้เขาเนี่ยนะคะ ได้มีประสบการณ์ ได้มี เขาเรียกว่าได้ไปเจอเหตุการณ์จริงๆนะคะ แล้วก็ได้เหมือนกับแบบว่าทำให้เขาได้เรียนรู้นะคะ ว่าชีวิตมันเป็นยังไง ความรักมันเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้แม่หมอ แม่หมอนะคะ ก็มองว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รักสันโดษ แล้วก็ชอบอะไรที่มันสงบสงบ ไม่เหมือนเขาเมื่อก่อน แต่ก่อนพลังงานของเขาจะเป็นพลังงานที่เหมือนอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนมากรัก เป็นคนที่เปิดโอกาสให้คนใหม่อยู่เสมอ แต่ว่าทุกวันนี้มันเหมือนกับว่าเขาได้เรียนรู้ในเรื่องของชีวิต อาจจะด้วยการ เอ่อ อายุที่เติบโตขึ้นนะคะ คุณวุฒิวัยวุฒิอะไรต่างๆนะ ทำให้เขากลายเป็นคนที่รู้จักนะคะ ที่จะแยกแยะผิดชอบชั่วดี แล้วก็ใช้ชีวิตไปตามครรลอง ใช้ชีวิตไป ไปตามที่มันควรจะเป็นนะคะ ใน ในเส้นทางที่มันควรจะเป็น ในเส้นทางที่ค่อนข้างเรียกว่าเส้นทางที่ค่อนข้างดีด้วยนะคะ อืม แต่ว่าไพ่ของเขาก็ยังมีความเสียอกเสียใจอยู่นะ ถามว่าเสียใจเรื่องอะไร อาจจะเสียใจในเรื่องความสัมพันธ์เก่าๆ หรือสิ่งที่เขาเคยทำผิดมา เขาอาจจะมีความรู้สึกนะคะ อ่า อาจจะรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ได้ทำกับคุณ หรือเสียใจในสิ่งที่ได้กระทำในเรื่องราวความรักที่ผ่านมา เขาอาจจะทำร้ายจิตใจใครหลายๆคน เขารู้สึกแบบนี้นะคะ มันยังคงเป็นบ่วง ยังคงเป็นบ่วง เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนกรรม หรือมีความรู้สึกว่ายังรู้สึกเสียใจกับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ นี่คือพลังงานความคิดของเขา เอ่อ ยิ่งเขาเรียนรู้ชีวิตมากเท่าไหร่ ยิ่งเขาเข้าใจมนุษย์หรือเข้าใจชีวิตคน เอ่อ ชีวิตมากแค่ไหน เขาก็ยิ่งเสียใจมากแค่นั้นนะคะ เอ่อ เขาก็ยิ่งรู้ว่านะคะ ในอดีตที่ผ่านมาตัวเขาทำให้คนอื่นเสียใจยังไง เขารู้แล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาไม่รู้ เขาไม่ทราบ เขาจะทำอะไรไปด้วยความไร้เดียงสาของเขานะคะ เขาไม่รู้หรอกว่าทำแบบนี้ใครจะเสียใจหรือไม่เสียใจ แต่ตอนนี้นะคะ เขาเข้าใจชีวิต เขาเข้าใจโลกมากขึ้น ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่น่าทำแบบนั้นเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่มันยังติดค้างอยู่ในหัวใจของเขานะคะ จากการที่เขาได้เติบโตนะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อค่ะว่าสิ่งที่เขาจะ take action กับคุณนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เขาได้แบบว่าเขาเรียกว่าแบบอยู่ดีๆก็คิดถึงคุณขึ้นมานะนะคะนะ หลังจากที่เขาคิดถึงคุณขึ้นมา เขาคิดจะ take action อะไร เขาคิดจะทำอะไรในชีวิต เจ็ดดาบค่ะ เหมือนเขาวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้ Hangman ค่ะ มันเป็นเหมือนไพ่ของการขบคิดนะคะ การใช้วิจารณญาณนะคะ หรือการทนแล้วก็รอคอย ตอนนี้เหมือนเขาวางแผนอะไรไว้สักอย่างไว้ในใจของเขาแล้วแหละ แล้วตอนนี้เขาก็กำลังอดทนแล้วก็รอคอยให้เวลานั้นมาถึง เวลาใดเวลาหนึ่งที่เขาจะติดต่อไปหาคุณ นะคะ เวลานั้นแม่หมอก็ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์หรืออาจจะใช้เซนส์หรือสัมผัสของเขาก็ได้ว่าเออเอาล่ะมันถึงเวลาแล้วนะที่เขาจะต้องติดต่อหาคนคนนี้ติดต่อหาคนที่เขาเคยรักติดต่อหาคนเก่าของเขาที่เขาไม่เคยลืม คนคนนี้ที่เขายังรักฝังใจอยู่นะคะหนึ่งถ้วยเขาอยากจะมอบความรักให้กับคนคนนี้ซึ่งก็หมายถึงคุณนั่นเองนะคะเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้หรือเขามีความเชื่อมั่นว่าคุณนะคะและเขายังเป็น destiny ยังเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเหมือน พรหมลิขิตและโชคชะตายังกำหนดมาให้คุณและเขายังเป็นคู่กันเขาคิดแบบนี้จริงๆและเขาก็จะออกตามหาคุณนะคะอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะติดต่อหาคุณผ่านนะคะโซเชียลหรือว่าอะไรนะคะหรือบางท่านบางคนถ้าเกิดว่าเขารู้จักที่อยู่ของคุณเขาก็อาจจะมาตามหาคุณนะคะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะ อืม เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ความรู้สึกของคุณล่ะที่มีต่อตัวเขาเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของคุณที่มีต่อตัวเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ วันเวลาที่ผันเปลี่ยนไปอืมบางท่านบางคนอยากจะบอกว่าคุณก็หันหลังให้กับเขาแล้วเหมือนกับแบบว่าคุณก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะจะยังคิดถึงคุณหรืออะไรแบบนี้นะคะมันเหมือนกับว่าคุณเองก็ใช้ชีวิตของคุณไปนะคะเขาเองก็ใช้ชีวิตของเขามันเหมือนหันหลังให้กันไปแล้ว แต่ถ้าจะถามว่า ถ้าเกิดว่ามีใครมารักใคร่ชอบพอคุณหรือว่ามาเขาเรียกว่าจีบคุณหรือมอบความรักให้คุณคุณสนใจไหมตอนนี้คุณก็ไม่ นะคะคุณไม่สนใจเลยหลังจากที่คุณไม่ได้มีเขาแล้วคุณก็ไม่ได้มีใคร นะคะคุณก็ไม่ได้มีใคร อืม แต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าเกิดว่าคุณกลับมานะคะความสัมพันธ์นี้มันยังมีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าในใจถ้าเขากลับมาไม่ใช่คุณสิถ้าเกิดว่าเขากลับมาคุณก็ยังเอ่อมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังมีความหวังอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเองก็ยังคง คงคงมีแค่เขาอะยังไม่ได้มีใครที่มาสร้างความทรงจำใหม่ๆให้กับคุณเลยนะคะมันก็เลยเหมือนว่าความทรงจำสุดท้ายในเรื่องของความรักมันก็คือเขานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในความเอ่อในความรู้สึกของคุณมันก็ยังเหมือนแบบ แอบมีเซนส์เล็กๆว่าเออเขาจะกลับเข้ามาสักวันหนึ่งอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้สำหรับบางท่านบางคนแต่บางท่านบางคนก็จบแล้วนะคะยอมเขาเรียกว่ายอมถอยแล้วก็อาจจะไม่กลับไปอีกก็ได้เพราะว่าอาจจะ เลือกที่จะอยู่คนเดียวนะคะเลือกที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากกว่าความรักนะคะในบางพลังงานแต่ในบางพลังงานอย่างที่บอกนะคะความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่าคุณเองก็ยังคงมีหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้ย้อนกลับมานะคะเหมือนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งความรู้สึกของคุณหรือเซนส์ของคุณก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆเลยเขาก็กลับมาจริงๆนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะด้วยแนวโน้มนะคะแล้วก็บทสรุปนะคะ มาดูแนวโน้มแล้วก็บทสรุประหว่างคุณและเขานะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ ความพยายามความทุ่มเท เก้าไม้เท้า มันเหมือนตัวละครตัวเนี้ยหันหน้าไปมองตัวละครตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรแล้วล่ะ มี Devil นะคะ Devil หรือเขาเรียกว่าบางท่านบางคนอาจจะยังไม่หมดกรรมต่อกัน อาจจะต้องมาชดใช้กรรมกันต่อนะคะ <laughs> แบบนี้ก็เป็นได้เนี่ย Temperance นะคะ มีการ อาจจะมีการติดต่อกลับมานะคะ การติดต่อสื่อสาร สามดาบค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะคะ หลายๆใบนะคะ เราอาจจะยังไม่อ่านเป็นทีละใบนะ เราจะมาอ่านโดยภาพรวมนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ มาเล่าเป็นนิทานให้คุณฟังเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ นะ เพราะว่าถ้าพูดความหมายไพ่ทีละใบคุณอาจจะสับสนได้นะคะ เอาละค่ะ ด้วยพลังงานของเจ็ดไม้เท้า แม่หมอคิดว่าคนคนนี้เขา เอ่อถือคตินะคะ คนคนนี้เขาถือคติว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น นะคะ เหมือนเขาจะเข้ามาพยายามหรือทำอะไรบางอย่างนะคะ สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมากพอหรือเสียงที่เขาส่งออกไปเนี่ยมันดังพอที่ทำให้คุณได้ยินแล้วก็หันไปมองเขาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ สิ่งที่เขาเอ่อสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันทำให้ นะคะ ความผูกพันที่มันฝังอยู่ในส่วนลึกในจิตใจของคุณเนี่ยมันถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความฝังใจ ภาพจำดีๆ สิ่งดีๆนะคะ ที่เขาเคยได้ทำแล้วก็ เอ่อ ที่คุณเคยได้ทำร่วมกันนะคะ แล้วก็สัมผัสหรือ sixth sense ของคุณเนี่ยมันบอกว่าเขาได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วด้วยนะคะ มันเหมือนกับว่า สัมผัสของคุณ เซนส์ของคุณมันบอกว่าคนคนนี้ได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วนะคะ สิ่งที่เขาทำมันมีความจริงใจ มันมีความสำนึกผิดแฝงอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพยายามหรือความพยายามของเขาคุณก็มองเห็น แล้วก็คุณก็อาจจะอยากให้โอกาสหรือหรือให้โอกาสเขาแล้วก็มอบโอกาสนี้ให้กับตัวเองอีกครั้งเหมือนกันนะคะตลอด เพราะว่าอะไร เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งคุณและเขาเนี่ยห่างหายกันไปคุณเองก็ไม่เคยเปิดใจหรือมีใจให้ใครเลยนะคะ เขาก็กลับมาทำให้หัวใจของคุณอ่อนไหวหรือมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือความรักระหว่างคุณและเขานะคะ มันจะเป็นความรักที่มั่นคงแล้วก็ เหมือนมันมีความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะคะ อยู่ในนั้นนะ สิบ สิบถ้วยนะคะ แล้วก็มีราชินีถ้วย แม่หมอก็เลยมองว่าตัวคุณเองอาจจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ด้วยพลังงานของ Page of Wands หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ Ace of Wands การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง การกลับมาทำความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาฮะนะคะ ให้มันเหมือนกับเป็นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นความพยายามของเขาก็เรียกว่าเป็นความพยายามที่สำลิดผล นะคะนะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ไพ่ Oracle จะบอกว่ายังไงบ้าง ปุ๊บ มีไพ่ The Tower ทำไมมีไพ่ The Tower นะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือ อ๋อ โอเคค่ะ อ่า อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจ keyword keyword ของ ของไพ่นะคะ ให้เราสนใจมองที่ภาพไพ่ นั่นแปลว่ามันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันใด มีการติดต่อสื่อสาร มีการได้ข่าวคราว หรืออาจจะมีใครนำข่าวคราวมาบอกคุณ หรือเขาเองนะคะ อาจจะนำข่าวคราว หรืออะไรเข้ามาบอกคุณ หรือเขาจะติดต่อหาคุณนะคะ มันจะเกิดขึ้นแบบ แบบฉับพลันทันใด เกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะ นะเนี่ย มันมีแรงดึงดูดระหว่างคุณและเขา คุณอาจจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างนะคะ คุณอาจจะรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเซนส์หรือสัมผัสก็ได้ ว่าเขาจะกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ คุณมีเซนส์จริงๆด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นไพ่ของคิวปิดนะคะ มันเหมือนกับว่านะคะ เทพเจ้าแห่งความรักกำลังทำงานนะคะ ขอดูใบสุดท้ายค่ะ เกี่ยวพันกันยังไง ฟื้นฟูเห็นไหมคะเนี่ยนะคะ ไพ่ของการฟื้นฟู หรืออ่ะโอเค ถ้าเราไม่ดู keyword มันก็จะแปลว่าเนี่ยเหมือนมีคนเอา อ่าฝักบัวมารดน้ำต้นไม้ ต้นไม้ที่มันเกือบมันตายไปแล้วอ่ะนะคะ มันสู่ขิตไปแล้วนะ แต่ตอนนี้ต้นไม้ต้นนี้หรือต้นกล้าต้นนี้นะคะ หรือเมล็ดพันธุ์เมล็ดนี้ได้งอกเงยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนความรักของคุณและเขาที่มันมันตายไปแล้ว แต่มันจะได้ย้อนกลับมานะคะ ตื่นฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนความรักของคุณและเขานั่นแหละนะคะนะ มันจะเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนแบบฉับพลันทันใดแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเลยนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความที่เขาอยากจะฝากถึงคุณในวันนี้นะคะ ฉันจะหาคนที่เหมือนเธอได้ที่ไหน เจ็บปวดนะที่เห็นเธอมีใคร ทำได้แค่เพียงจุดจุดจุด ตัวห่างไกลแต่ใจคิดถึงนะคะ ความเหงาทำให้ฉันรู้ว่าเธอมีค่าแค่ไหน การกระทำบางอย่างตรงข้ามกับใจของฉัน ฉันกำลังได้รับกรรมในสิ่งที่ได้ทำไว้กับเธอ ฉันรู้แล้วว่าฉันได้สูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไป ฉันเสียใจที่ไม่รักษาสัญญา หากชีวีฉันยังมีสิทธิ์ในรักแต่ก่อน เฝ้าแต่รอ รักเดิมมอบให้เธอ คิดถึงแววตาคู่นั้น คิดถึงรอยยิ้มของเธอ ฉันรู้แล้วว่าเธอมีค่าแค่ไหน ฉันคงหมดโอกาสแล้วใช่ไหมนะคะ ไม่มีใครรักฉันได้เท่าเธอ สิ่งที่เศร้าที่สุดคือการเดินจากไปทั้งๆที่ยังรัก และสุดท้ายนะคะ ฉันรู้ดีว่าที่ผ่านมาเธอเจ็บแค่ไหน นี่คือพลังงานข้อความที่เขาอยากจะฝากถึงคุณนะคะ อาจจะไม่ใช่อย่างนี้เป๊ะๆ แต่อาจจะเป็นทำนองนี้นะคะ และนี่คือพลังงานทั้งหมดของคุณที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปแม่หมอขออวยพรให้คุณได้พบความรักดีๆ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ